นานมาแล้วที่เผ่าปีศาจเคยครองโลก แต่ด้วยการปรากฏตัวของผู้กล้า โลกกลับสู่ความสงบ ราชาแห่งเผ่ามารหรือจอมมารได้หลบหนี บัดนี้ ร้านนี้มีจอมมารผู้น่ารัก ตอนที่1ที่นี่คือร้านอาหารครอบครัวไลนิ่ง ค่อนข้างจะขายดีนะ ผมชื่ออิรุมะ โคเอจิ เป็นพนักงานของที่นี่ อายุ17คุณชื่ออะไรนะครับ วันนี้มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาสมัครงานท่าทางเพียงแต่ว่า ชื่อของฉันคือจอมมารอานอน เพชรดิเชีย สตรีผู้ครองโลกมารไง คุณเธอยืดอกและพูดออกมาเต็มปากว่าตัวเองเป็นจอมมาร ผมถามเธอว่าทำไมเธออยากทำงานที่นี่ แน่นอนอยู่แล้ว การครองโลกไง แล้วงานล่ะ ไม่ถึงนาทีก็สอบตกไว แล้วทำไมตูต้องมาสัมภาษณ์ยายนี้ด้วยล่ะเนี่ย บรรพบุรุษของฉันคือจอมมารในตำนาน ผู้ครอบครองเหล่าไททันเชียวนะ จู่ๆเธอก็เริ่มเล่าเรื่องซะงั้น เดี๋ยวสิ เด็กแบบนี้น่าจะมีอะไรดีสักอย่างนะ อาจจะมีความสามารถพิเศษไม่สิ ฝึกทหารเก่งก็ได้ ไอ้วงเวทเคี้ยอะไรเนี่ย ขอโทษครับ ผมพูดอะไรผิดเนี่ย แน่นอนว่าการที่ฉันเป็นถึงผู้ปกครองของเหล่าเผ่ามาร ศักดิ์ศรีในฐานะราชา ยอมให้ใช้แรงงานไม่ได้ แต่ศักดิ์ศรีก็ไม่อาจทำให้อิ่มท้องได้เช่นกัน ให้คนอื่นมาทำแทนกันเถอะ สวัสดีค่ะ อิการิชิโมสึค่ะ ฝากด้วยนะ อิการิชิโมสึอายุ16 รุ่นพี่คะ ไหน โยนมาให้หนูสัมภาษณ์นะคะ แบบว่ามันหนักเกินไปสำหรับฉัน ในความหลายๆความหมายนะ ความหมายไหนคะ เอาเป็นว่าฝากจัดการแทนฉันด้วยล่ะ ค่ะ วางบนหัวของราชาแบบนี้ ก็ต้องรับฉันเข้างานแล้ว เชื่อมโยงอีท่าไหนเนี่ย ว่าไงเชียว คนอุตส่าห์เขายอมให้วางหัวบนหัวจอมมารเพื่อเชียวนะ ใครเขาจะไปจ้างคนเพราะวางหัวเชียว คุณอามอนอาศัยอยู่ที่ไหนคะ ถ้าเรื่องนั้นแล้วก็ ที่นี่ไง ฮะ ใต้ร้านตูนี่นะ ตอนที่ฉันมาจากโลกมารใต้ดินนี้ก็เป็นประตูเชื่อมโยงพอดี ไม่ต้องมาแต่งเรื่องเลย หมายความว่าไงก็ โอ๊ย แต่ฉันล่ะเชื่อมจริงๆเลยว่าที่แบบนี้ใต้ถุนแบบนี้ จะมีคนเดินได้เหรอ หนูเดินได้นะคะ ไม่ลำบากสิ สูง140สูง135พระเอกสูง170เขี่ยกูเดินได้ไงสัตว์ เพราะเป็นยายจิ๋วถึงได้อยู่ที่นะ แหฉันเป็นถึงจอมมารเชียวนะ ถึงพูดขนาดนั้นก็เอาข้าวมาให้ฉันกินสิ ถ้าโตขึ้นดูให้ดูสิ หลายวันนะนี้ก็มีแต่น้ำตกริมท้องเชียวเชียวนะ มุสึ เธอช่วยพูดอะไรสักอย่างสิ ฮึมุสึ ยายจิ๋วไซส์เล็กอย่างหนูก็จนปัญหาเหมือนกันนะคะ เออหิวข้าวเลยเชียว ถึงจะทำความเป็นเด็กก็เถอะรุ่นพี่ เออเจ้าตัวพูดอะไรแปลกๆมโนตัวเองว่าเป็นจอมมารด้วยสิมโนเหรอ <laughs> ยังจะพูดแบบนั้นอีกสินะแสดงให้ดูแล้วสิ อะไรนะจู่ๆลมก็พลังนี่แหละคือ ข้าขอพิสูจน์ให้เป็นว่าเข้าจอมมารนี่มันอย่าบอกว่ายายนี่จงดูพลังของเราวันเขาซะจงออกมาดักดากอนถึง แถวบ้านผมเรียกว่าเห็ดนะครับ จะว่าไปก็ใหญ่ดีนะใช่แล้วล่ะ นี่แหละคือมังกรดำที่เคยอัญเชิญมาชื่อดักดากอน โนโกไงนมด้วยเหรอ ก็เพราะ ตกแต่งใน พร้อมกับการตกแต่งภายในทีเดียวนะคะไม่มั้ง โนโกะสวัสดีค่ะคนเหรอ <laughs> ตอนนี้ปลดปล่อยพลังออกมาซะลุยเลยโนโกะ ถึงหน้าตาจะดูเป็นคนเห็ดก็เถอะแต่ที่จริงอาจจะเป็นแข็งแกร่งก็ได้ เฮ้ย เออเบาโคตรหมัดแรงข้าวต้ม อย่างไวเอื้อหิวข้าวเด็กคนนี้แหละ เล่นปลาหีอะไรฟะ มดสึยังพักอยู่สินะเดี๋ยวทำข้าวเที่ยงให้กินฝากไว้แล้วครับรุ่นพี่ นั่นสินะฉันขอพักด้วยคนสิหล่อนนะยังไม่ได้รับการว่าจ้างด้วยซ้ำรอผู้จัดการไปก่อนสิ อีกนานแค่ไหนเนี่ยหิวจนกว่าฉันจะบดพักแล้วพักแล้วเนี่ยท่านจอมาร เชิญเลย ขอบคุณมากค่ะรุ่นพี่ นี่มันทำไมถึงหวานขึ้นล่ะ หวานขึ้นอย่างนี้นี่เองสมกับเป็นรุ่นพี่ความรู้สึกของหนู ทุกอย่างสินะคะก็เด็กมันเข้าใจง่ายนี่ความสูงใครเด็กกันนะยังไงก็ไม่ได้พูดเรื่องความสูงด้วยซ้ำโคจิ ขอ พวกเราสิยังไม่ได้เลยอีกเหรอเนี่ยออกมาแล้วสินะยายเด็กหมายเลข2กับหมายเลข3นี่คือข้าวเที่ยงที่ฉันจะทำให้กับคนทำงานกินเท่านั้น ชี อย่าจิตตกไปเลยนะนาโกะพวกเราเป็นเผ่าจอมมารนะ ยังอยู่ได้ด้วยน้ำอีก3วันเชียว เชื่อไม่ได้นะคะ นี่ค่ะจะดีเหรอ ถ้าไม่อยากกินก็ไม่เป็นไรนะ เอออร่อย งำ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 นี่มันอะไรกันเนี่ยเหมือนเจ้าตัวจะพูดว่าขอกินอีกนะคะ กลืนลงไปก่อนเถอะ น้องเห็ดก็กินด้วยสิคะ อาหารจานนี้ถูกใจอย่างพวกเรามากชาวมารนักยิ่งนัก ก็เพราะเป็นข้าวเที่ยงรุ่นพี่ไงข้าวเที่ยงของรุ่นพี่มันคืออะไรเหรอคะ ข้าวเที่ยงที่ว่าคือ อาหารที่รุ่นพี่เอาให้เหล่าในร้านมา ทำให้คนพนักงานกินเป็นพิเศษนะคะว่าแล้วเชียวถึงเป็นข้าวเที่ยงของรุ่นพี่มีชื่อว่า แต่ถึงจะพูดก็ค่อนข้างจะลามกนิดหน่อยค่ะ ทานเข้าไปคำเดียวก็รู้เลยว่า ทันทีเลยค่ะ มันรู้สึกเหมือนมีมือล้วงเข้าไปในเสื้อของฉันกอดฉัน รุ่นพี่ให้หนูพูดอะไรออกกันนะเนี่ย เออ ลามก ข้าวเที่ยงของฉันลามก คนที่ชอบรสชาติของคุณเป็นคนแบบไหนล่ะคะ เด็กนะ กี้เด็กที่ว่าคือกูเหรอเนี่ย แกงกะหรี่ทะเล หมูผัดเปรี้ยวหวาน แล้วก็ราเมงผักชี ปึ๊บติดติดติดทั้งหมดคือสองที่ใช่ไหมคะผู้จัดการ มีปัญหาอยู่วะ ไม่มีค่า เดี๋ยวจะรีบเตรียมมาให้นะคะ น่ากลัวจัง ถ้าไม่ใช่ช่วงพักเบรกคงให้ทั้งสองคนช่วงบ่ายเชียวสิ โคอิจิ อยากกินอ่ะ อยากกินข้าวเที่ยงอีก นายต้องทำให้ฉันกินเดี๋ยวนี้ ใจเย็นๆฮะ ส่วนยายเห็ดก็ถอยอย่างนุ่นหยุดเชียว เออหิวอ่ะ ยังหิวอีกเลย พวกนายคงรู้สึกหิวโหยบางอย่างสินะ ไม่มีอะไรให้กิน ท่าทางการต่อสู้จะสู้ใจสุดเสียนเปล่า แต่แรงแค้นของศัตรูไม่เหลือ อยากกินผักชี อยากกินอะไรก็ได้ หิวเว้ย พวกเราถูกขับไล่ส่งเพียงเป็นเผ่ามาร เมืองที่ถูกเผายังโชคดีเอาชีวิตรอดมาได้ และพวกเราก็หนีมายังโลกใบนี้ แต่ถึงตอนนี้ก็ยังหาทางที่จะได้กินอย่างเต็มอิ่มไม่เจอ โคจิ ฉันทำงานวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดได้นะ เฮ้ย คิดได้กู แต่ว่านะ แบบนั้นก็ถือว่าสอบตกสัมภาษณ์ละ เออ ถึงทำหน้าตาอย่างนั้น แต่ฉันก็เป็นพนักงานท่าทำนะคะ เออ เธอกินอะไรเข้าไปถึงได้โตถึงขนาดนี้ ช่างซะเถอะจ้า ฟุบฟุบเออ คุณลูกค้าคะ เป็นไรเปล่าคะ คุณลูกค้าคะ เสียงจากร้านให้ร้าน ไปดูกันเถอะค่ะ ผู้จัดการ เป็นไรไหมครับ ฉันไม่เป็นไรหรอก แค่แย่หน่อย พวกชักดาบ ฮะ ว่าไงนะ พวกชักดาบเลยสัตว์ เดี๋ยวผมจะตามไปพวกชักดาบเองครับ เมื่อกี้เพิ่งวิ่งออกไปข้างนอกนะ เฮ้ย แก ไอใส่หมวกกันน็อกเข้าร้าน แล้วก็อะไรอีก ทานไม่ไหวแล้วค่ะ ฝากมุสึจัดการผู้จัดการด้วยนะ ค่ะรุ่นพี่คะ มุสึ นี่คือของที่กินเหลือเลยคะ เออ ก็ใช่ แล้วพูดเรื่องอะไรเวลานี้นะคะ เจ้านั่นน่ะสินะ หยุดเดี๋ยวนี้ อุตส่าห์คิดว่าไล่ตามทันสักทีใจเย็นก่อน ยังไงก็เก็บของเข้ามือก่อน โอเค ยอมแพ้ซะ ยอมแพ้เหรอ ฉันอุตส่าห์ผ่านการป้องกันมาตลอดทั้งตอนแต่กลับมาหาเป็นแค่ฉันเป็นสโตเกอร์เนี่ยนะ บ้าชิบหลบไป ซิงซิงซิงอะไรเนี่ยเจ้าสัตว์ประหลาดสีดำนี่ ให้ตายสิ ช่างกล้านักที่เหลือของอร่อยขนาดนี้ไว้ มันมีน้ำหน้ายังกินไม่จ่ายอีก ปกติคนให้อย่างแกขยะซะอีก เอาล่ะ ฟังให้ดี ขนาดฉันคนนี้ยังต้องทำงาน แกจงทำงานแล้วหากินซะ อะไรวะนั่น ขอบคุณครับ หาเจ้าเรียกข้าวห่อไข่สินะ อร่อยมากเลยนะ อย่าบอกว่าเธอ ใช่ค่ะ ฉันคือ จอมมารอานอน สตรีผู้เคยครองโลกมารไง อานอน อานอน เด็กที่สมัครงานท้าทามนั่นนะ นั่นคือร่างแท้จริงของท่านจอมมารใช่ค่ะ และพวกเราเผ่ามารท้องอิ่ม พวกเราจะได้รับพลังงานและเดินทางกลับคืนได้ค่ะ อย่าบอกว่าเธอคือยายเห็ดนั่น อิ่มแล้วโตขึ้นเนี่ยนะ โตขึ้นเกินไปแล้วมั้งเนี่ย โคอิจิ อาหารของนายได้ปลุกพลังของเผ่ามารของฉันขึ้น ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ เพราะงั้นนายต้องจ้างฉันแล้วนะแต่ถึงเราจะรับยายนี่เข้าร้านแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ฟิงฮะคืนร่างแล้วเหรอพวกเรากินแล้วก็คืนร่างอันเนี้ยเฮ้ยหล่อนพูดด้วยเหรอโกอินจิเอาข้าวมาเอาข้าวมาข้าวข้าวข้าวไอ้เฮ้ยผู้จัดการครับผมจัดการแล้วครับรับเข้างานเลยจ้าผู้จัดการครับ แต่ยายพวกนี้นะได้ยินมาว่าอามอนจางเป็นใครที่ไหนนะ แต่จะทำไมล่ะที่สำคัญนั่นคือ นิสัยเนี่ยดีสุดๆเลย เธอน่ารักมาสิต่างหาก เธอน่ะก็น่ารักด้วยซ้ำผู้จัดการหนักเกินไปแล้วครับเนี่ย นอกจากนี้ เจ้าตัวก็ได้การยอมรับเกียรติของคุณเชียวนะว่านะครับคนนี้หนูก็ไม่มีปัญหาหรอกครับรุ่นพี่ ผมนั่นสินะครับ ขอดูช่วงทดสอบงานก่อนแล้วกัน เข้ารับแล้วจ้า เย้ ผมยังไม่ได้พูดสักหน่อยนะครับ ดีละก่อนอื่นทำข้าวให้ฉันกินหน่อยสิโคจิคิดดีหรือเปล่าว่าที่รับยายนี่เข้างาน ผมไม่รับงานพี่เลี้ยงเด็กนะครับ บอกให้ เอาอีก เอาอีก